ชอบชอบชอบแต่ไม่กล้าบอก
รุ่นพี่ Secret Love ตอน My Lil Boy เรื่องราวความรักของ S ที่รับบทโดยนนน-กรภัทร์เด็กชายชั้นม .สาม ที่ทั้งเรียนดี มีน้ำใจ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น และที่สำคัญคือ รูปร่างหน้าตาดีมาก เรียกว่าหล่อขั้นเทพกันเลยทีเดียวครับคนนี้ และด้วยความหล่อแบบฮอตประหลอดแตก จึงทำให้สาวๆมารุมชอบเด็กชายม .สาม คนนี้ หนึ่งในนั้นก็คือแบลรับบทโดยต้าเหนิง-กัญญาวีร์ รุ่นพี่ม .หก ที่แอบตกหลุมรักเอสและแบลก็ทำทุกวิถีทาง ทั้งความนุ่มนวลอ่อนโยน และยั่วยวนสุดเซ็กซี่ เพื่อที่จะพิชิตใจรุ่นน้องคนนี้
หมดเวลากับคนอย่างพี่เป้อะ อยากมีคนใหม่แล้วอะ
ไม่มีหรอกดีกว่าพี่ในโรงเรียนเนี่ย
ก็นั่นไง
และนี่ก็คือวิธีการจีบเด็กในแบบฉบับของแบลวิธีที่หนึ่งแอปชอบอะไรเหมือนกัน
ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเหรอ
ใช่ครับ แล้วพี่อ่านเรื่องไหนนะครับ
ก็หลายเรื่องนะแต่ว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้อะ
พี่ลองอ่านเรื่องนี้ดูสิครับ เผื่อว่าพี่จะชอบเหมือนกัน
พี่ก็คิดว่าพี่น่าจะชอบเหมือนกัน
วิธีที่สองอ่อยให้รู้ วิธีนี้ถือเป็นการทอดสะพานที่ดีอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้รุ่นน้อง innocent รู้ว่าเราชอบ
เหมือนเดิมนะเว้ย slow slow
ขอบคุณนะ เอส
วิธีที่สามเนียนว่าอยู่บ้านทางเดียวกัน วิธีนี้เป็นมุกยอดฮิตที่ใครหลายคนต้องเคยใช้ เพราะจะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับคนที่ชอบ
เอ่อ ให้ผมเดินเป็นเพื่อนพี่ไหมครับ
ไม่ต้อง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  คือ เราชอบเดินเข้าบ้านคนเดียวอะ
อ๋อ โอเคครับ ตามใจพี่นะครับ
ไม่ต้องห่วง เดินทุกวันสบายมาก อ้าว เฮ้ย ซอยตันนี่หว่า
ให้เอสไปส่งปากซอยไหมครับ
และนี่ก็คือวิธีการจีบรุ่นน้องในแบบฉบับของพี่ม .หก อย่างแบลเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า สาวสวยรุ่นพี่ทั้งหลาย เขาจะมีวิธีการจีบรุ่นน้องกันแบบไหนบ้าง
ก็แอบเอาลูกอมไปวางไว้ใต้โต๊ะทุกวันเลยค่ะ ให้น้องเขาได้รู้ว่าแบบว่าเราคิดอะไรอยู่
ก็คงจะยิ้มให้ยิ้มให้บ่อยๆเลย แค่ยิ้มก็ติดแล้วปะเออ
ก็ทำตัวเองให้น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็แบบเดินไปอ่อยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะอ่อยค่ะ แต่อาจจะเป็นการอ่อยโดยลักษณะที่ด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ก็จะให้ดูแบบไม่ดูเกินไป อาจจะให้มันแบบ เฮ้ย น้องพี่ปวดตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่า ฝ
ากเพื่อนเอาของไปให้ ก็ไม่ได้
ก็เดินเข้าไปคุยกับเขาบ่อยๆ หยอกล้อแบบคุยแบบขำๆ
ถ้าตอนรับน้องก็เขียนจดหมายอ่าเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครไง ก็แบบแฝงแฝง
กี่คนนะคะ
เอ่อเคยชอบใครไหมมึงอะ
ลักหลับใช่ไหม
ถ้าแบบเด็กแบบติดเกมมากๆเงี้ย <laughs> หนูก็ถามเขาว่า มีเงินเล่นเกมหรือเปล่า <laughs> หนูก็จะให้เงิน สิบห้า บาทแถมชั่วโมงนึงอะไรก็ว่าไปพอเด็กโตหน่อยก็เนี่ยรองเท้าไหมอะไรไหมเปย์สรุปคือเปย์แน่นๆ เงินแน่นๆ โอนเงินไว
ก็แบบว่าสอนติว ติวให้น้องอะไรอย่างงี้ซื้อนม
วิธีของหนูก็คือ ก็คือแกล้งล้มอะค่ะ ไปล้มใกล้ๆเขาอย่างเงี้ย อาจจะทำน้ำหก อุ้ยน้ำหกให้แสดงให้ดูไหมคะ โอ๊ย น้องคะ ขอโทษค่ะ ล้ม คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะ ชื่อเนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มารอดูกันดีกว่าว่าวิธีไหนจะเป็นวิธีที่แบลใช้พิชิตใจเด็กชายอย่างเอสได้ ในรุ่นพี่ Secret Love ตอน My Lil Boy ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงทางช่อง ONE 31 และ สี่โมงทาง LINE TV
แอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอก